มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชภัฏคิงคัพครั้งที่สอง วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ร่วมพิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชภัฏคิงคัพครั้งที่สอง ณ บริเวณอาคารร้อยปี ประสิทธิ์สุนทโรทก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยในช่วงเวลา เก้านาฬิกาเคลื่อนขบวนอัญเชิญถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชภัฏคิงคัพครั้งที่สอง ออกจากบริเวณอาคารร้อยปีประสิทธิ์สุนทโรทก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ออกจากประตูสอง ผ่านวงเวียนหอนาฬิกา สู่ถนนราชธานี เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชยางกูล และเลี้ยวซ้ายเข้าประตูบูรพามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี สิ้นสุดณบริเวณอาคารหนึ่งร้อยปีประสิทธิ์สุนทโรทก และพนักงานอัญเชิญถ้วยพระราชทาน ไปประดิษฐานณแท่นเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ รองศาสตราจารย์ธรรมลักษณ์ละอองนวล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเปิดกรวยกระทงดอกไม้ ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสได้รับพระราชทานถ้วยรางวัล การแข่งขันกีฬาฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ราชภัฏคิงคัพครั้งที่สอง ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ แปดถึงสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นับเป็นเกียรติยศอันสูงสุด และเป็นสิริมงคลอย่างหาที่เปรียบมิได้ แก่คณะผู้บริหาร คณาจารย์บุคลากร นักศึกษา และนักกีฬา ตลอดจนชาวมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ยังคงปลาบปลื้ม เป็นล้นพ้น และก่อให้เกิดพลังแห่งความจงรักภักดีอย่างหาที่สุดมิได้ การแข่งขันกีฬาฟุตบอลมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในครั้งนี้ จัดขึ้นด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเฉลิมพระเกียรติใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท เพื่อส่งเสริมการพัฒนาเยาวชนของชาติ ให้มีพลานามัยสมบูรณ์ แข็งแรง มีระเบียบวินัย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย มีความสามัคคี และมีจิตสาธารณะอันสอดคล้องต้องตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษา ที่มุ่งสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงแก่เยาวชนไทย ให้เป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ
คงแก่เยาวชนไทยให้เป็นคนดีมีคุณธรรมและเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติ
สยามิน พระยศยิ่งยง